สวัสดีครับวันนี้วันที่ 22 เดือน 7 นะครับ สภาวะตลาดโดยรวมก็ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อวานบิตคอยก็นิ่งๆแต่ว่าเอาคอยก็ขึ้นไปหลายตัวก็ขึ้นเยอะอยู่ เพราะว่าผมพอร์ตของผมส่วนมากเทรดเอาคอยเป็นหลักนะครับ ตอนนี้พอผมก็ซื้อไป เต็มพอร์ตแล้วนะ ก็ let profit run อย่างเดียว ทีนี้ มาดูว่าพรุ่งนี้มันมีตัวไหนเขียวน่าสนใจบ้างนะ ตัวนี้ก็น่าก็สวยครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับไล่ลายตัวนะอ๋อ ACA ตัวนี้ไม่เขียวแล้วนะ เก็บไว้ก่อน ADA ตัวนี้ก็สวยผมเคยวิเคราะห์ไปแล้วนะครับ เป้าก็ไกลอยู่นะประมาณเนี่ยครับ5เหรียญ ADA AXS ผมก็เคยวิเคราะห์ไปแล้วนะตัวนี้เป้าก็ไกลเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองวัดดูนะผมจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่ AXS ไอตัวเหรียญ SLP ของเขาก็เขียวตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับที่ใช้ในอะไรของเขานะเล่นเกมใช่ไหม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันไม่เคยเล่น ก็เนี่ยประมาณเนี่ยครับ17 เท่า ถ้าถึงนะภาพใหญ่นะ Bitcoin Cash อันนี้ cake ก็สวยครับ เนี่ย cake ลงมาได้ที่แล้ว สวยสวยสวย ก็ลองวัดดู cake นี่เห็นไหมครับพอดีเป๊ะเลย 94.2 สวยสวย น่าจบ 1-2 ละ ที่ลองวัดภาพใหญ่ดู นี่ครับ73 ดอล ก็เราสมมติเราซื้อแถวนี้ใช่ไหม นี่ ก็20 เท่าอันนี้ก็เยอะนะเป้าไกลนะ Dash อันนี้ก็เขียวละสวยสวยตอนนี้ก็มีสัญญาณกับตัวนะ เหรียญเก่าเหรียญแก่ ดอทก็เขียวแล้วดอทก็เป้าไกลเนี่ย 1.2 เหรียญ สมมติซื้อตรงนี้ใช่ไหมครับ เป้าก็เนี่ย10 กว่าเท่าตัวฟลุก ไอ้นี้ก็มีกราฟนะสุกเกต IO ไหมใช่ใช่เกต IO ไกลครับตัวนี้ก็ลงมาสวยนะ ตัวนี้ก็ลงมาสวย เดี๋ยวลองวัดดูครับ เอาคอยส่วนมากลงลึกทั้งนั้นเลยนะครับสวยสวย เนี่ยเห็นไหมครับ 78.6 88.7 แล้วก็มีกลับตัวด้วย ตัวเนี้ย ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันมีกลับตัวด้วย ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ เห็นไหมครับ สวยสวยสวยตัวนี้สวย HBAR ตัวนี้ก็สวยครับ HBAR ตัวนี้ รู้นะเห็นไหม 88.7 94.2 แล้วก็มีกับตัวส่วนมากเป็นอย่างเงี้ยพวกเนี้ย มีสัญญาณกับตัว เกือบจะทุกตัวเลยนะ นี่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อีกทีหนึ่ง ตรงนี้ สวย HBAR นี่สวย ถ้าเงินไม่หมดนะ ผมจะอยากซื้อมากเลยตัวนี้ HIVE ตัวนี้ก็สวย หลอกผมไป 2-3 ครั้ง แต่ว่าดันเอาเงินไปซื้อตัวอื่นหมดแล้ว โดนหลอกไปก่อนหน้านี้2 รอบ นี่สวยเห็นไหมครับ ได้สัดส่วนพอดีเป๊ะเลย มีสัญญาณกลับตัวด้วยไหม อันเนี้ยครับ ตรงนี้ก็ตรงนี้ สวยสวยสวย แล้วก็ KDA ตัวนี้ก็สวยแต่ต้องดูกราฟที่คูคอยนะ คูคอยจะยาวยาวสุดครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ลงมาเนี่ยมีกลับตัวเรียบร้อย ตัวนี้ทำท่าจะเขียวอยู่หลายวันเนี่ยย่อลงมาก็ไม่เขียวไม่เขียวเนี่ยมันเพิ่งกลับมาเขียววันนี้นะ เหรียญบางตัวที่ผมสแกนเนี่ยครับ เวลาจะซื้อขายนะครับ ต้องลองสแกนใหม่ตอนเช้าดูนะ บางตัวต้องสแกนก่อน 7 โมงเช้านะครับ ดูว่ามันยังเขียวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ KNC ตัวนี้รอบนี้ก็ได้กำไรเยอะอยู่นะ ขึ้นตลอดเลย เนี่ยรอบนี้ก็เขียวใหม่ ตอนนี้ก็สวย ONT ตัวนี้มันทำ new low นะ REP ZSFP ตัวนี้ก็มีกลับตัวนะ เนี่ย SFP ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เนี่ยมันทำราคาต่ำต่ำต่ำนะครับ โมเมนตัมมันยกยกยก SKL ตัวนี้ก็สวยนะครับ ราคามันลงแต่โมเมนตัมมันยกเรื่อยๆนะครับ เลยเนี่ยไปแล้วพริ้วไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเบรกตรงนี้ก็ไปแล้ว สวยสวย STX ก็สวย นี่ดูแต่ตาเปล่าก็รู้แล้วผมไม่ต้องวัดแล้วเนี่ยเตต้านี่ก็สวยไม่ลงมาลึก นะดู เห็นนะครับ 94.2 เห็นไหม แล้วก็มาทำฐานอยู่ตรงนี้สักพักแล้ว แล้วก็ ยูมาอันนี้ผมเคยวิเคราะห์ไปแล้วนะ XEC อันนี้ TLM ตัวนี้มันทำ new low นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตลาดก็คงขึ้นไปเรื่อยนะผมว่า ตลาดคงขึ้นไปเรื่อย ก็บิตคอยเดี๋ยวถ้าทะลุนี้ไปก็ทางสะดวกก็คงจะเจอแนวต้านแถวๆ 30,000 นะครับ 30,000 32,000 แถวนี้ผมว่าคงจะเจอแนวต้านนะ ก็มาดูพอร์ตของผมที่ซื้อไปนะครับ ก็เนี่ยโดยรวม ไม่มีอะไรก็บวกไปเรื่อย ซื้อไปก็ย่อลงมาหน่อยตกใจเล่นก็ โดยรวมก็กำไรนะครับ เป็นเหรียญที่ position มีกำไรก็ประมาณ เหมือนจะครึ่งๆนะ กับบางตัวที่แบบ ยังขาดทุนอยู่หรือว่ากำไรน้อยๆแหละมีเยอะในพอร์ตบางตัวก็ยังไม่กำไรก็มีครับ แต่ว่า เราเทรดหลายตัวมันก็เพิ่มทำให้พอร์ตเรามีความนิ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิดีโอนี้ ไม่ได้เป็นการชี้นำทางการลงทุนนะครับ นักลงทุนควร ตัดสินใจซื้อขายด้วยตัวเองนะครับ ขอบคุณครับ